And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพุธนะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีอีกแล้วปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วนะครับผมก็แน่นอนครับทุกๆเย็นวันพุธทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีเราก็มาเช็คข้าวสารอาหารแห้งกันหน่อยนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมมีแพ็คอะไรมาให้น่าสนใจกันหรือเปล่านะครับผมมาเรามาไล่เช็คกันนะครับที่แน่ๆเนี่ยวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของแพ็ค M เออแพ็ค เอ็มบัปเป้จะบอกว่าแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น แพ็ค เอ็มบัปเป้นะครับผมผมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปในคลิปเปิดตามล่าเอ็มบัปเป้ไปนะครับว่าผมก็เปิดตามล่าเอ็มบัปเป้ไปหลาย ไอ ดี เหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะผิดหวังนี่เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี และจริงๆก็เป็น ไอ ดี ไก่เบคแฮมนะครับที่เก็บทองไว้ร่วม สองพัน กว่านะนี่เปิดไป สองพันเจ็ดร้อย เอ่อเปิดไป ยี่สิบสาม ครั้งนะครับก็ผิดหวังคือไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปเช็คข่าวสารแพ็ควันพรุ่งนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไล่เก็บทองอยู่นะครับผมคือหวังว่าปาฏิหาริย์มันจะมีไงในช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมได้อีกหนึ่งร้อยทองใน Objective ตรงนี้นะครับเปิดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวขอกดอีกหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเผื่อปาฏิหาริย์บ้านดอนจะมีนะ <laughs> มาร้อยสุดท้ายครับผมบัปเป้บัปเป้บัปเป้ เฮ้ยเขียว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 มีเปลี่ยนสีได้ไหมแบบเนี้ยมีเปลี่ยนสีข้างในได้ไหม Showtime อ่ะไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีโอ้โหได้ได้ฮาเมสอีกแล้วว่ะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับผมแพ็คนี้นะก็ถือว่าได้ไปแล้วหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมที่แน่ๆเนี่ยครับผมมาดูที่ mission กันก่อนดีกว่านะครับภารกิจในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันที่เราสามารถที่จะเก็บได้ครบ สิบทับสิบ นะครับอันนี้ผมยังไล่เก็บไม่ครบนะเนี่ยอันนี้ เจ็ดทับสิบ ถ้าเกิดว่าใครเก็บครบหมดเกลี้ยงวันนี้เนี่ยก็จะเป็น เก้าทับสิบ นะครับเมื่อกี้ผมไล่เก็บไปหลาย ไอ ดี เลยนะ เก้าทับสิบ นะครับก็หมายความว่า Showtime ที่เราจะได้ฟรีเนี่ยครับผมเราจะเริ่มกันได้วันพรุ่งนี้นะครับผมเนี่ยห้าตัวนี้นะครับคุณเล็งตัวไหนอยู่เลือกตัวไหนอยู่นะครับผมพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะฮะที่เราสามารถเลือกได้กันฟรีนะครับนี่แพ็คนี้นะครับผมมาเตรียมไว้หลาย ไอ ดี เลยนะครับก็คิดว่า ไอ ดี นี้จะแลกตัวนี้ ไอ ดี นี้จะแลกตัวนั้นนะครับพรุ่งนี้ได้เวลาสักทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ Showtime ฟรีที่เลือกกันหนึ่งในห้าตัวนี้นะครับผมเล็งไว้หลายตัวเลยแต่หลักๆเนี่ยผมจะเล็งไว้ที่บัสโตนี่กับนาบี้นะฮะสองตัวนี้นะครับผมส่วนกองหน้า ซี เอฟ เนี่ยผมตัดทิ้งไปเลยก็อย่างที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวไหนน่าแลกนะครับผมส่วนคุณล่ะเล็งตัวไหนอยู่พรุ่งนี้รู้กันนะครับส่วนแพ็ค Epic นะฮะแพ็ค Epic ในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือส่วนตัวผมก็ยังมีความหวังอยู่นะครับผมสำหรับแพ็คอินเตอร์มิลานนะเพราะว่าวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นวันครบรอบการก่อตั้งสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีวันครบรอบบาเยิร์นวันครบรอบบาร์เซโลนานะประมาณนั้นนะเหมือนพี่โคเขาวางแผนไว้นะครับว่ากิจกรรมของสโมสร partner อย่างอินเตอร์มิลานแมนยูอาร์เซนอลบาเยิร์นอะไรพวกนี้นะฮะห้าสโมสรเนี่ยที่อยู่ใน eFootball Championship สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเขาก็จะวางแผนไว้ว่าเออมันจะมาในช่วงของเอ่อวันครบรอบวันก่อตั้งพอดีถึงแม้ว่ามันจะเลยมาแล้วหลายวันนะคือเลยกำกำหนด วันก่อตั้งวันครบรอบเนี่ยคือวันที่ เก้า มีนาคมนะครับแต่มันอาจจะคือก็ก็ยังมีความหวังเล็กๆนะครับว่าไอ้ช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงวันที่ เก้า ถึงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงของกิจกรรมอื่นเหมือนเหมือนมันมีการหลีกทางให้กิจกรรมอื่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเอาอินเตอร์มิลานมาหรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันเป็นสโมสรสุดท้ายด้วยนะครับผมถ้ามาเนี่ยมันก็จะมี epic ที่เหลืออยู่ในฐานข้อมูลนะครับอย่างเช่นมาโกมาเตลัสซี่อะไรเงี้ยนะเออสองบูบางคนก็หวังเอโต้อีกนะคือทุกๆทุกๆวันพฤหัสก็มันจะมีมันจะมี epic เพิ่มเข้ามานะครับก่อนหน้านี้หลายคนก็คงเห็นว่ามีการเพิ่มโรนัลดินโญ่อะไรเข้ามาแต่จริงๆลึกๆอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นเหมือน eFootball เซิร์ฟจีนนะที่เป็นฐานข้อมูลนะครับผมคือผมก็เลยไม่ค่อยแชร์เท่าไหร่เพราะว่าให้อิงจากเซิร์ฟหลักเป็นหลักดีกว่าเนาะหรือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้รู้กันนะครับว่า patch ที่เข้ามาเนี่ยมี epic เข้ามาเพิ่มเนี่ยแล้วแพ็ควันจันทร์จะเป็นแพ็คไหนนะครับหรือว่าจะเป็นอินเตอร์มาพรุ่งนี้เลยไหมก็มีความหวังเล็กๆนะแต่เอาจริงๆนะส่วนตัวถึงแม้จะมีความหวังอยู่แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าโอกาสที่จะมามีน้อยเหมือนกันแต่ก็อยากให้มาเหมือนกันนะครับอยากให้มาเหมือนกันนะครับอีวานโคโดบ้าหรือเบิร์กแคมป์ไมคอนดิโก้มิลิโตมาโกมาเตเลซี่คือจริงๆอ่ะใจอ่ะอยากได้มาเตเลซี่อยากได้อยากได้ตัวใหญ่ๆนะครับเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆนะอยากลองดูนะครับอันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับว่าจะมี epic อินเตอร์มิลานหรือเปล่านะครับแต่เรามาดูกันที่มันชัวร์ๆก่อนแล้วกันที่ชัวร์ๆที่พี่โคเปยมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือ Player of the Week นะครับทั้งการ์ดม่วงแล้วก็การ์ดเขียวพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีสองแพ็คนะครับแพ็คม่วงก็คือผลงานที่ทำใน ยู ซี แอล นะครับผมมีเปยออกมาสองคนตามนี้นะครับแล้วก็การ์ดเขียวนะครับผลงานที่ทำในบอลลีกนะครับก็มีเปยออกมาสองคนตามนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไล่ดูกันทีละตัวนะครับเอาที่แพ็คม่วงก่อนแล้วกันนะครับซ้ายมือมี boost นะครับแล้วก็ใบมาเป็นตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับถ้าตามเงาเป๊ะๆเลยนะครับผมคนซ้ายมือก็คือลามีนยามาลครับผมมาอีกแล้วฮะเป็น Player of the Week การ์ดม่วงนะฮะมาพร้อมกับตำแหน่งปีกต่ำ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วมี booster ด้วยนะครับตามภาพเงาเป๊ะๆเลยนะครับผมส่วนคนซ้ายมือผมว่าคนซ้ายมือน่าสนใจกว่านะครับเน่เฮ้ยมันเหมือน Predator หรือเปล่า <laughs> ทรงผมแบบนี้เขาคือใครครับผมท่าทางแบบแล้วพี่โคก็เข้าใจเลือกรูปมาเหลือเกินนะครับแบบเนี้ยก้นแอนแอนแบบเนี้ยครับคุณนึกถึงใครอะก้นมนมนก้นแอนแอนแอนแบบนี้ <laughs> เขาก็คือลาฮีมสเตอร์ลิงฮะหนูหลิงนั่นเองนะครับตามภาพนี้เลยโอ้ปัจจุบันนี้อยู่อาร์เซนอลนะเผื่อบางคนไม่ได้ติดตามข่าวนะครับผมโอ้นี้เป็นนักเตะที่อยู่ทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกครบเลยนะอะไรนะตั้งแต่แมนซิตี้เอ่อลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลเดี๋ยวรอสุดท้ายมามาอยู่บั้นปลายในชีวิตค้าแข่งกับแมนยู <laughs> ครบเลย <laughs> นี่ฮะลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมกับรูปนี้เลยเต็มๆเลยนะครับผมเป๊ะๆเลยนะครับรูปโปรไฟล์อย่างเท่เลยก้นงอนเหลือเกินลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมมาพร้อมกับสกิล double touch นะครับนี่คือสกิล double touch นะครับเนี่ยแต่ไม่มี booster นะครับผมอันนี้คือภาพเปยการ์ดม่วงนะครับสองการ์ดนะครับก็จะมีลามินยามาลกับลาฮิมสเตอร์ลิงจากอาร์เซนอลนะครับถ้าเราดูจริงๆนะครับผมสเตอร์ลิง ถ้ามาเป็นร่างอาร์เซนอลนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมเนาะกับการ์ดอาร์เซนอลนะครับใครที่แบบทำ full อาร์เซนอลก็น่าน่าน่าล่าเหมือนกันนะคือน่าเก็บเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านานๆเขาจะได้แบบว่าได้ลงสนามทีนึงก็ติดอ่า Player of the Week มาแบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะก็จะมีแค่การ์ดเชลซีนะครับการ์ดเก่านะครับผมใครทำ full อาร์เซนอลก็น่าเก็บเหมือนกันนะนานๆมาทีนะครับอ่ะมาดูการ์ดเขียวกันดีกว่าครับการ์ดเขียวข้างล่างนะครับผมเนี่ยท่านี้ภาพนี้ครับผมจากผลงานนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำผลงานได้โดดเด่นนะครับเขาก็คือพี่แดนนั่นเองนะครับผมแดนเบิร์นครับแดนเบิร์นมากับ skill blocker นะครับแล้วมี booster ด้วยนะฮะผมว่า สี่ตัวเนี่ยนะแพ็คเนี่ยที่น่าสนใจที่อยากได้ก็คือแดนเบิร์นนี่แหละผมทำ full team นิวคาสเซิลไว้มันมีการ์ดหนึ่งที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอลแรกว่ามันจะมีร่างแบ็กซ้ายอยู่นะครับผมก็เอามาเล่นเป็นเซนเตอร์บ้างอะไรบ้างแดนเบิร์นนี่คือตัวมันเริ่มเลยนะครับมาพร้อม skill blocker แต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็นตำแหน่งไหนแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเซนเตอร์นั่นแหละถ้าการ์ดก่อนหน้านี้ก็จะมีแค่การ์ดที่เป็นแบ็กซ้ายเนาะเอาแบ็กซ้ายสามการ์ดเลยนี่หว่าเอ้ย limited edition เลยนะการ์ด standard เนี่ยจะเป็นการ์ดเซนเตอร์นะครับผมแต่ว่าการ์ดพิเศษที่ออกมาทั้งการ์ดม่วงนะเคยมีการ์ดม่วงด้วยนะเนี่ยแล้วก็เอ่อการ์ดไฮไลท์นะครับผมเป็นแบ็กซ้ายหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าการ์ดเขียวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเซนเตอร์หรือเปล่าแต่อยากให้เป็นเซนเตอร์เหมือนกันนะเออแดนเบิร์นนะครับสูงถึงสองร้อยหนึ่งเซนติเมตรนะครับสำหรับแดนเบิร์นต่อมาครับคนขวามือนะครับเอ๊ยืนเท่ๆแบบนี้รูปร่างแบบนี้เขาก็คือติโบกูตัวนั่นเองจากเรอัลมาดริดนะครับใครทำ full team ชุดขาวนะครับราชันชุดขาวนะครับก็น่าเก็บเหมือนกันเป็นการ์ดเขียวนะครับไม่มี booster นะครับสำหรับติโบกูตัวนะครับภาพภาพนี้ก็เป๊ะๆเลยนะครับอ่ะสี่คนนี้ฮะ Player of the Week พรุ่งนี้นะครับลามินยามาลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับแดนเบิร์นแล้วก็ติโบกูตัวนะครับพี่โคก็เปยมาแพ็คละสองคนนะครับอ่ะก็จะมีแพ็คหนึ่ง สิบเอ็ด คนนะครับม่วงสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็เขียวสิบเอ็ดม่วงนี่เป็นผลงานที่เล่นกันในรอบแปดทีมใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะไม่มีตัวของมาดริดนะครับอันนี้น่าน่าเสียดายแต่ว่ามาดริดอยู่ตรงนี้แล้วไงกูตัวนะครับผมเล็งแดนเบิร์นไว้ว่าอยากให้เป็นเซนเตอร์นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าดูจากแมตช์ที่เล่นกับลิเวอร์พูลที่เวมบลีย์เนี่ยเขาเขายืนเป็นเซนเตอร์นะครับแต่ดูว่าจะเป็นร่างเซนเตอร์พี่โคทำมาเป็นเซนเตอร์หรือเปล่าถ้าเป็นเซนเตอร์ก็จะเป็นร่างพิเศษร่างเซนเตอร์ครั้งแรกเลยนะครับส่วนข้าวสารอาหารแห้งอื่นๆนะครับณตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับผมยังไม่มีข่าวข่าวอะไรเพิ่มเติมที่เป็นทางการนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอพรุ่งนี้สายๆอีกทีนึงนะครับถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลานะครับสวัสดีครับ